อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ เครื่องปริ้นหรือปรินเตอร์ถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีความจำเป็น เพราะไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลไปแค่ไหน แต่งานเอกสารก็ยังคงมีความจำเป็นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะในการทำงาน การเรียนการสอนต่างๆ ในปัจจุบันก็มีหลายผู้ผลิตที่ผลิตเครื่องปริ้นออกมาให้ใช้งาน ซึ่ง Epson ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผู้ใช้งานหลายคนเลือก เพราะว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานคุ้มค่ากับราคามากที่สุดรายหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ โอเคครับ แล้วในคลิปนี้นั้นนะครับ ผมจะมาแนะนำ สิบ อันดับเครื่องปริ้นยี่ห้อ Epson รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบสาม จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบ Epson แอล สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ EcoTank All-in-One Epson แอล สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เครื่องปริ้นแบบ All-in-One ที่ติดแท้งมาจากบริษัทเรียบร้อยไม่ต้องติดตั้งเองให้เสียเวลา เครื่องปริ้นรูปทรงกระทัดรัดสีดำ เครื่องราคาไม่แพงมาพร้อมกับ Ink Tank แยกสีในตัวเครื่องช่องเติมหมึก แยกสีชัดเจนง่ายต่อการเติมหมึกไม่หกเลอะเทอะนะครับหรือเติมผิดช่องพิมพ์เอกสารสีได้มากกว่า เจ็ดพัน แผ่น ขาวดำมากกว่า สี่พัน แผ่น ความละเอียดของภาพในการพิมพ์จะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดี พี ไอ ระยะเวลาในการพิมพ์ก็จะประมาณ สิบ ภาพต่อนาที กรณีที่เป็นภาพขาวดำนะครับ แล้วก็ประมาณ ห้า ภาพต่อนาที ในกรณีที่เป็นภาพสีนั่นเอง โดยเครื่องปริ้นตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับ เก้า เครื่องปริ้น Epson รุ่น EcoTank แอล สาม สอง หนึ่ง หก All-in-One เป็นเครื่องปริ้นราคาประหยัดที่มีคุณสมบัติในการใช้งานแบบคุ้มค่าครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ สแกน ถ่ายเอกสารหรือว่าแฟกซ์ใช้งานได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นในสำนักงานหรือที่บ้านก็ตาม พิมพ์เอกสารได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นแบบสีหรือขาวดำก็ตาม รวมถึงสามารถพิมพ์ภาพถ่ายได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังสามารถทำการพิมพ์แบบไร้ขอบได้ขนาด สี่ อาร์ อีกด้วยครับ เครื่องปริ้น Epson รุ่นนี้ยังสามารถทำการพิมพ์ได้อย่างรวดเร็ว โดยการพิมพ์เอกสารขาวดำ สามารถพิมพ์ได้สูงสุดถึง สิบ หน้าใน หนึ่ง นาที แล้วก็พิมพ์สีได้ ห้า หน้าใน หนึ่ง นาที ด้วยความรวดเร็วนี้นี่เอง จึงสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย โดยตัวเครื่องมีขนาดเล็กจัดวางแล้วก็เคลื่อนย้ายสะดวกเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ แปด เครื่องปริ้น Epson รุ่น EcoTank แอล สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ All-in-One เป็นเครื่องปริ้นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานง่าย ใช้งานได้อเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ สแกน หรือถ่ายเอกสารก็ตาม เครื่องปริ้นรุ่นนี้รองรับการพิมพ์แบบไร้ขอบในขนาด สี่ อาร์ จึงเป็นเครื่องปริ้นที่สามารถนำมาใช้งานได้ทั้งสำนักงาน แล้วก็ภายในบ้านมีดีไซน์แบบที่หลายๆคนคุ้นเคย แข็งแรงทนทาน รองรับการใช้งานได้หลายๆกรณี รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ เครื่องปริ้นรุ่นนี้นั้นเป็นประเภท Ink Tank มีถังสีอยู่ภายนอก ทำให้สามารถเติมหมึกได้สะดวกมากขึ้น ช่วยให้ไม่เลอะมือ ใช้งานและก็ติดตั้งได้อย่างสะดวก สำหรับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็นำมาใช้งานได้ เพราะเป็นเครื่องปริ้นราคาประหยัดแต่ใช้งานได้อย่างครอบคลุมเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด เครื่องปริ้น Epson รุ่น EcoTank รุ่น แอล สามสองห้าศูนย์ All-in-One เป็นเครื่องปริ้นที่มาพร้อมกับการทำงานแบบมัลติฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ สแกน หรือว่าถ่ายเอกสาร สามารถพิมพ์เอกสารด้วยความละเอียด ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ ซึ่งถือว่าคมชัดมากเลยทีเดียวครับ เหมาะกับการพิมพ์เอกสารสำคัญ หรือพิมพ์รูปภาพที่มีรายละเอียดมากๆ ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานหรือที่บ้านก็สามารถนำมาใช้ได้ครับความน่าสนใจของเครื่องปริ้นรุ่นนี้ คือรองรับระบบ Mobile and Cloud Printer ที่จะช่วยให้คุณสามารถสั่งงานที่ไหนก็ได้ผ่านระบบออนไลน์หรือว่าอีเมล เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น โดยเครื่องปริ้นตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก เครื่องปริ้น Epson รุ่น เอ็ม สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ หลายๆ คนพบปัญหาเมื่อนำเครื่องปริ้นมาใช้งานแล้วจะมีผงหมึกทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้ แต่สำหรับเครื่องปริ้นรุ่นนี้มีคุณสมบัติช่วยลดผงหมึกที่เกิดจากการพิมพ์ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เมื่อนำมาใช้งาน ตัวเครื่องปริ้นมีดีไซน์ที่สวยงาม ขนาดกำลังพอดี เมื่อนำมาใช้งานในสำนักงาน หรือใช้ในบ้านก็สามารถจัดวางได้อย่างลงตัว ไม่กินพื้นที่มากเกินไปครับ ความน่าสนใจของเครื่องปริ้นรุ่นนี้นั้นคือความคุ้มค่าในการใช้งาน โดยหมึกหนึ่งขวดสามารถทำการพิมพ์งานได้สูงสุดถึง หกพัน แผ่น เหมาะกับองค์กรที่ต้องการใช้เอกสารในปริมาณมากๆ หรือนักศึกษาที่ต้องทำรายงานอยู่เป็นประจำ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi Direct ที่สามารถเชื่อมต่อได้ถึง แปด ชุดอุปกรณ์ พร้อมๆกันเลยครับ อีกทั้งยังสามารถพิมพ์ สอง หน้าอัตโนมัติได้อีกด้วยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ แปดพันเก้าสิบ บาท อันดับที่ ห้า เครื่องปริ้น Epson รุ่น แอล แปดศูนย์ห้า เครื่องปริ้นรุ่นนี้มีการออกแบบมาให้สามารถทำการเปลี่ยนหมึกได้ง่าย แม้ว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ใช้งานเครื่องปริ้นบ่อย ก็สามารถทำการเปลี่ยนหมึกด้วยตัวเองได้ อีกทั้งเครื่องปริ้นรุ่นนี้ยังมีส่วนช่วยให้คุณประหยัดค่าหมึกด้วย เพราะมีสีให้เลือกใช้ถึง หก สี นอกจากจะประหยัดแล้ว ยังใช้งานพิมพ์สีที่มีความคมชัด แล้วก็สีไม่เพี้ยน สีที่ออกมาจะใกล้เคียงกับสีที่เห็นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยครับ สำหรับเครื่องปริ้นรุ่นนี้มีระบบ Epson Connect รองรับการสั่งการแบบไร้สาย ทำให้คุณสามารถสั่งการพิมพ์ได้อย่างสะดวกสบาย แม้ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ในขณะเดียวกันก็มีฟังก์ชันในการพิมพ์ฉลากหรือสติกเกอร์บนลงแผ่น ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ได้ ซึ่งฟังก์ชันนี้ไม่พบมากในเครื่องปริ้นรุ่นอื่นๆ สำหรับองค์กรที่จำเป็นต้องใช้ ซี ดี หรือ ดี วี ดี ก็สามารถนำมาใช้งานกันได้ครับ โดยสำหรับราคาเครื่องปริ้นตัวนี้นั้นจะมีราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันดับที่ สี่ เครื่องปริ้น Epson รุ่น WorkForce Pro ดับเบิลยู เอฟ ซี ห้าเเจ็ดเก้าศูนย์ จุดเด่นของเครื่องปริ้นรุ่นนี้คือความเร็วในการปริ้นที่สามารถปริ้นได้อย่างรวดเร็ว สามารถพิมพ์หน้าแรกได้ในเวลา สี่จุดแปด วินาที โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบคุณภาพหัวพิมพ์แล้วก็ปรับปรุงได้อย่างอัตโนมัติ ช่วยให้คุณสามารถพิมพ์งานได้อย่างลื่นไหล เหมาะกับการทำงานในทุกๆรูปแบบเลยครับ ที่สำคัญเครื่องปริ้นรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็ Wi-Fi Direct อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ถึง สี่ ชุด เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ในส่วนของหมึกนั้นจะเป็นหมึกแบบสี่สี โดยหมึกเฉพาะรุ่นจะมีคุณสมบัติในการกันน้ำและไม่ซีดจาง สามารถนำมาใช้พิมพ์ภาพถ่ายได้อย่างไร้กังวลเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทอันดับ สาม เครื่องปริ้น Epson รุ่น แอล แปดห้าศูนย์ All-in-One จุดเด่นของเครื่องปริ้นรุ่นนี้คือมีการออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะทำงานการพิมพ์เอกสาร พิมพ์รูปถ่าย สแกน หรือทำสำเนาก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใช้งานได้ครบแบบ All-in-One ไม่ว่าจะใช้งานในสำนักงาน ใช้งานธุรกิจการพิมพ์ หรือใช้เพื่อทำงานส่วนตัวก็คุ้มค่าอีกทั้งตัวเครื่องยังมีขนาดไม่ใหญ่มาก จัดวางได้ง่ายครับ เครื่องปริ้นรุ่นนี้มีคุณสมบัติในการพิมพ์ด้วยความคมชัดระดับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ ใช้งานร่วมกับหมึกได้ หก สี สามารถพิมพ์แบบไร้ขอบ แล้วก็ยังพิมพ์ได้ด้วยความเร็ว ยี่สิบเจ็ด วินาทีต่อ หนึ่ง แผ่น ซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็วมาก หากมีเอกสารในปริมาณมากก็สามารถจัดพิมพ์ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง เครื่องปริ้น Epson รุ่น แอล หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ สาม บวก Ink Tank เป็นเครื่องปริ้นที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสำหรับการปริ้นลงบนกระดาษ เอ สาม หรือใหญ่กว่านั้น สามารถพิมพ์ออกมาได้อย่างคมชัดด้วยหมึก หก สี จึงสามารถนำมาประกอบงานสายกราฟิกได้ เพราะจะได้สีที่แม่นยำมากกว่า มีความทนทานพิมพ์ได้ละเอียด แล้วก็รองรับการพิมพ์แบบไร้ขอบสำหรับใครที่ต้องการพิมพ์ภาพถ่าย เครื่องปริ้นรุ่นนี้ก็รองรับเช่นกัน เพราะสามารถพิมพ์ภาพถ่ายขนาด สี่ อาร์ ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ภาพ อีกทั้งยังเปลี่ยนหมึกเฉพาะสีได้ด้วยตัวเอง จึงทำให้คุณลดต้นทุนในเรื่องของหมึกได้นั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็อันดับที่หนึ่ง เครื่องปริ้น Epson รุ่น EcoTank แอล หกสี่เก้าศูนย์ หากมองเพียงรูปลักษณ์ภายนอกเครื่องปริ้นรุ่นนี้อาจมีดีไซน์ที่ดูคุ้นตาแต่เมื่อนำมาใช้งานจะพบว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่า เพราะทำงานได้แบบ All in One ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ สแกน ถ่ายเอกสาร ไปจนถึงการส่งแฟกซ์ รองรับการทำงานแบบไร้สาย สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือสำนักงานก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล แล้วก็คุ้มค่าเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Heat Free ที่จะไม่ใช้ความร้อนในการพิมพ์ ช่วยรักษาคุณภาพกระดาษได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสามารถพิมพ์ภาพขาวดำได้ สิบเจ็ด ภาพต่อนาที แล้วก็ยังสามารถพิมพ์ สอง หน้าได้อัตโนมัติครับ เป็นเครื่องปริ้นที่ใช้งานได้อย่างครอบคลุม ขนาดของตัวเครื่องเป็นขนาดที่สามารถนำมาจัดวางได้อย่างสะดวก เป็นเครื่องปริ้นของ Epson อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับผม ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ อันดับเครื่องปริ้นยี่ห้อ Epson ในปี สองพันยี่สิบสาม เรียกได้ว่าในแต่ละรุ่นนั้นมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ที่งบประมาณแล้วก็การใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ